สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ตามวันเกิดเช่นเดิมค่ะ เริ่มจากคนวันจันทร์ค่ะ ใน 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 7 ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ The Fool ค่ะ ใบที่3ค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้ของที่ถูกใจมาไว้ในครอบครองนะคะ หรือมีคนนำเงินมาให้นะคะ บางคนนะคะมีโอกาสนะคะได้เดินทางนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ แต่บางคนอาจจะมีโอกาสนะคะได้ ใช้ชีวิตที่ค่อนข้าง สุขสบายหรือว่ามีอิสระนะคะในการที่จะ คิดหรือว่ามีอิสระในการที่จะไปไหนมาไหนนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ แต่เรื่องของการเงินของคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เป็นการเงินที่ดีมากเลยนะคะ มีเงินใช้จ่ายนะคะ มีเงิน ใช้สำหรับในเรื่องของการพักผ่อนนะคะ ก็ขอให้คนวันจันทร์ทุกคนนะคะ โชคดีกันทุกคนค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ